ณนั้นแต่ว่า
แน่เหตุการณ์บ่ได้เลย
จะ เป็นจะได้นั่นเรื่องหนึ่งเนาะก็ก่อนนี้ อ่านำเรียน นำเรียนเพื่อทราบ <laughs> แล้วก็จะเป็นจะได้ก็ค่อยวางคำเนาะ ครับ อันนี้ก็ก็ขอบคุณ
ถ้าบ่นี่ก็ แต่ไอติไหนๆก็คือถ้าการทำบุญนี่เขาก็แบบ
อืม
ยันน้อยๆ
เขาก็เนี่ยหมูเฮาเนี่ยมัน
แค่ทำบุญ
หมูเฮานี่ไม่แล้วแต่ว่าไอ้ตั้งใต้เนี่ยเขาก็หวังไว้ใช่ไหมแต่ว่า
นั่นจะได้ต่อเอิ้นต่อ
เขาก็ตะปีตำน้องมาเดียวนี่เนาะ
แต่ถ้าเปิ้นจะมาแอวแต่เปิ้นใครมาแอว
ใครมาแอลใครมาแอล
ก็เก็บอันนี้ไว้พอดีกันเนี่ยแม่
แล้ว
เลีย
จุ๊บ
ก็ไอ้ที่ว่าจำน้อยก็เอาน้องเอาตุ๊กตา
ช็อกโกแลตเลยช็อกโกแลตเลย
ให้ดูกัน
ไอติมไอติม
เอาตุ๊กตา
เก๊กเก๊กน้องเอาตุ๊กตา
เนาะ จ้องตุ๊กตาก็มาแดงๆอ่ะเชอรี่เนี่ย
ตุ๊กตาแดงๆกันหน่อยเม็ด
เชอรี่อ่ะ ไปไหนก็งานไหนก็โรงแรมกะ
จิตจูจิตจู
ก็ก็ขอบคุณนะทุกคน
กับเนี่ยจ้อนไข่จ้อนมันกวาดกับเนี่ย
ดูมาแลกัน
ตัดตัดใส่ถ้วยพอดีกันเนาะพี่ว่า
มันป่วยมันโม
พายังให้เขาตัด
ตัก
ตักใส่ดูตัก
รีสอร์ทยังบอกว่า
พา
ใจหมายถึงว่า
มันมีห้องพัก
เอาอย่าไปสี่ยา
เออป่าป่าเลย
กระดาษนี่ก็ได้กระดาษ
กินบนลง
เอากาดูนะสีน้ำตาล
ไอ้นี่แก้วไหม แก้ว
น้องตัวไฮเค้กเขาเลย
เอาหัวเราจะหมด
นายเอาเชอรี่
อย่าเกลียดนะเราหมดเกลียดนี่
อันนี้ข้าวเหนียวนี่
เสียดายน้องทิพย์บ่ได้กินนะคนสั่งเนี่ย
ที่สองไม่ได้เปิดก็แย่กัน
เออ
ตู้เปิดรถขาวจ้างก่อนเอากุญแจเดี๋ยวลุงกุญแจไป เปิดรถขาวข้างหลังมีสองขวด
เสียดายวันนี้อยากกินเค้กแทนเขา
เอาไก่มากับบ่ได้มีส่วนร่วม
ใครไม่ได้กินมันนี่กินแทน ตูกินแทนได้ไหม
ไก่ใน นี่นะ
เอาไก่มา
อ่าเค้กไอติมเค้กไอติม
แม่เอาที่ชู
ร้อนร้อน
ส่งส่งไลน์ส่ง
ก็บอกมัน
ส่งวิดีโอไปไปพระรุ้งเลย
ต้องตักเลย
อ่า
เอาตักเข้าใส่ตัวข้าวเหนียว
มีข้าวเหนียวมีไอติมปลอมโอ้แก้ร้อน
มันได้มันถ้ามัน
เหมาะเหมาะเหมาะ
มาเพราะว่า
อ่า
เมื่อกี้ถ้วยไปไหนยังมาน้อย
ใส่อย่าไปดูเอามาให้เหนียวใส่หม้อตั้งหน้าอ่ะ
เล่าหน่อย
เจ็ดที
นี่กับหมูมันเรื่องของแบบ
ไอ้ยาลำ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 ข้าวเหนียว
แก้วหน่อย